สวัสดีค่ะ คุณพ่อภารโรงฤทธิ์ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณพ่อพันธุ์ลงฤทธิ์ค่ะ
อืม
ค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็มาติดตามตัวเลขแนวทางความฝันกับคุณพ่อภารโรงอีกเนาะท่านผู้ชมเนาะก็ได้ยินว่าคุณพ่อนี่เพิ่นฝันอีกค่ะท่านผู้ชม
อืมอืมอืม
เรื่องราวความฝันสิเป็นจังใดก็ให้คุณพ่อเพิ่นเว้าให้ฟังเนาะค่ะเนาะเป็นจังไดคุณพ่อได้ยินว่าฝันนี่ฝันว่าจังใด
โอ้ยจักฝันจั่งใดคันสิว่าเว้าเล่นหรือเว้าอีหลีก็บ่แม่นแต่
ค่ะ
ค่ะ
ว่านอนอยู่นี่ล่ะ
ค่ะ
ทางมันเป็นทางสามแพร่ง
อื
ผู้ใดก็มา
ม
ผู้ใดก็มาวึ่นวึ่นอยู่
ค่ะ
ค่ะ
เสียงรถก็คือจั่งอื้ออื้ออยู่ รถคันหนึ่งมันดังแป้นแป้นแป้นอยู่ทางนั้นหากบ่มาหาเฮาจักเที่ย
อื
ค่ะ ในในความฝันเนาะ
ม
ในความฝันนั่นน่ะ
ค่ะ
ค่ะ
มันก็เร่งแป้นแป้น เอ้าบักนี่มันคือบ่มามันสิอยู่ไสมันสิไปไสก็รำคาญบักอันนี้เด้ฟังสินะ
ค่ะ ค่ะ
บ้านนี้จังแม่นผู้หญิงมันจังแม่นผู้ชายมามามาย่างมามันจะมาเวมาหาเฮา
ค่ะ
ห่วยบายหำนี่น่ามันว่า
อู้
ค่ะ
เป็นหยังอย่างนอนผู้เดียวให้บายหำนี่น่าละว่าจังซี่ห่วยเขาก็ย่านเขาก็แล่นหนีเนาะก็แล่น
ค่ะ
แล่นก็โค้งมามันก็ยังยั่งอยู่
ยังบ่หนี
ยังบ่หนีมันสิบายให้ได้
อืม
อิหยังกันสิมาบายหำกันว่าซั่นดอก
ค่ะ แต่ว่าคับไข่คับค่าบ่
ครับค่ายครับข้าวจักสิแม่นผู้หญิงจักเห็นผู้ชาย
ก็สงสัยอยู่
แต่คำว่าผีมันก็บ่อยากเห็นโตเลยเนาะบ่ได้เห็นโตเลยเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
เฮาก็เลยว่าเฮ้อสิมาจังไดคือสิมาเคี่ยวแท้นั่นนะ
ด่าเพิ่น
สิมาบายหยังหำคนนั่นนะ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
เฮาก็ย้านเป็นเฮาก็แล่นหนีตัวว่าซั่นก็เด้นั่นนะ
ค่ะ
ก็ง้อมามันก็ยังยังอยู่คือเก่า
ค่ะ
สิแล่นหนีไปเฮ็ดหยังมันว่า
อืม
ก็เลยว่าห่วยบายก็บายตัวว่าซั่นก็เลยปล่อยมันก็มันก็บายแล้วไอ้ลอยอยู่เอ้ามึงมาบายหำกู
ค่ะ
อืมค่ะ
ของก็ ถือว่าเออเพิ่นเป็นผีเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
เพิ่นก็สิบ่มาเฮ็ดเฮาตัวเพิ่นมาดีมางามเพิ่นก็สิบ่เฮ็ดเฮาตัวว่าซั่น
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ก็เลยปล่อยเพิ่นบายหำเฮาเล่นอยู่นั่นน่ะ
แต่ว่าบ่ฮู้ว่าผู้หญิงผู้ชายเนาะ
บ่ฮู้ว่าผู้ใดบ่บ่ฮู้ว่าผู้หญิงคันว่าคันว่าเป็นผู้หญิงมันก็สิมาเคี่ยวแท้นั่นน่ะ
เสียง ค่ะ
ค่ะ
เป็นเสียงนี่ฟังออกบ่
เออเป็นเสียงก็เสียงจังมันเสียงผู้หญิงกับเสียงผู้ชาย
แต่ว่าได้ยินเสียง
จังมันเสียงกระเทยมันเสียงออกกระเทยบัดนึงนั่นล่ะมันออกไปนั่น้
โอ
ค่ะ
ค่ะ
เอ้า เออเมื่อดอกเพิ่นว่า
แล้ว บายแล้ว แล้วก็เมือเลย
เมื่อเออเมื่อดอกเออเมื่อด้อกเพิ่นว่า
โอ
ค่ะ คุณพ่อนี่ก็แล่นหนีอ้อมทีบอยู่
แล่นแล่นหนีกันกูแล่นหนีแล่นหนีจากเขานั่น
ค่ะ
ง้อมาก็มันยังยังอยู่สิแล่นหนีเฮ็ดหยังมันว่า
ค่ะ ก็เลยให้
ก็ปล่อยเขาบายตัว
ให้บายให้แล้วไปซะ
เออ เขาบายแล้วเขาก็หนีเออเมื่อดอกเพิ่นว่า
ค่ะ แต่ว่าบายแล้วก็ว่าให้กันอยู่ คือมาเคี่ยวแท้ว่าจั่งซี้
คือเขี้ยวแท้กะเว้ากับเขานั่น
อ๋อ
ค่ะ แสดงว่ายอมให้
ก็คือสิมาเขี้ยวแท้ก็เว้ากับเขานั่นนะ
ยอมให้เขาบายให้มัน
อ๋อ
ยอมให้เขาบายมันเลวซะ
แล้วไป ค่ะ
เขาก็จังสิได้หนีนั่นนะ
ค่ะ อยากให้เขาหนีแม่นบ่
อยากให้เขาหนีมานี่เอาแล่นจักเท่าใดโค้งง้อมามันก็โอ้ยจักสิแล่นนี่เฮ็ดหยังมันว่าเขาก็ว่าจังซั่น
ค่ะ
อุ้ยเจ้าก็สิคือสิมาเขี้ยวแท้ก็เว้าด่าเขาเว้าให้เขาว่าคือสิมาเขี้ยวแท้
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
อือคือแล้วว่ามันบายแล้วปล่อยมันบายแล้วมันเออเมื่อดอก
ค่ะ
แต่ว่าเสียงคล้ายกะเทยแน่
เออเสียงคือกระเทยเสียงคือหยัง
เห็น บ่เห็นตัวแม่นบ่คุณพ่อ
ค่ะ
บ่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 เห็นโตเลย
แต่ว่าหั้นเว้ากันได้
หังเว้ากันได้
อ๋อ แสดงว่าเป็นผีเนาะ
เฒ่ายาย
ค่ะ
ห้องบักแห้งแล้วเนาะห้องเบิดแห้งเฒ่ายายจักสิหูเมียบ่หูเมีย
สะเดิด
แนวผีเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ไผสิบ่ย้าน
ค่ะ
ก็ต้นเสียงไหนเฮาก็แล่นแล่นไปยังโค้งมาคือเก่า
ก็ยังอยู่คือเก่า
โอ้ยจักสิหนีเฮ็ดหยังมันว่า
โอ้ ค่ะ
ก็เลยว่าเอ้าเจ้าคือสิมาเคี่ยวแท้
ค่ะ
ด่าเขาบอกให้เขานั่น
ด่าให้ผีตัว
ค่ะ
เออบายก็บายซะ
นั้น
ก็เลยว่า
ก็ว่าจังซี่ตัว
อืม
บาดนี้ซังซังกดให้บายนี่ก็บายถูกอีหลีในในในความรู้สึกเนาะ
บายบายหำบายนี่ เออมันก็ได้ความรู้สึกว่าเขาบายนั่น
ค่ะ
แต่
น่ะ
ค่ะ
ว่าหั้นบ่มีโต
บ่บ่
มีแต่ใช้เสียงเว้ากันคุยกัน
แต่ใส่เสียงเว้ากัน
จน จนไหลเลยบ่
เออบายก็บายบายแล้วมันก็หนีเอ้ยเมื่อดอกมันก็ว่า
ค่ะ จนร้องไหลหลัวไหลร่วงเลยบ่คุณพ่ออ๋อ
หอยลวในลวงเจ้าของอ่ะ
จะหายก็ด่าไปอีกว่าคือเคี้ยวแท้
ก็ว่ามันคือเขี้ยวแท้ก็จนบอกเขา
อืม
ค่ะ แต่ว่าเสียง
หรือมันสิหรือเขาสิมาให้เลขบ
ค่
่
ค่ะก็บ่แน่เนาะ
ะ
บ่แน่
เสียงตอบรับก็คล้ายๆกะเทย
ยังตอบรับก็บ่ได้ยินบ่
ค่ะ
ได้ยินได้คุยกันได้เว้ากันแต่ว่าบ่เห็นคน
ค่ะ
แต่ว่า
บ่เห็นกัน
หม้องคุณพ่อเถียงไร่เถียงนาที่คุณพ่ออยู่นี่ อยู่ทางสามแพร่ง
แม่นมันเป็นทางสามแพร่งได้อยู่นี่
อ๋อ
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าคันผู้บ่เก่งก็อยู่ยากเนาะ คือคือ
เออ
ค่ะ
แต่พ่อแต่แม่เพิ่นก็ถือ
เออ แม่นอยู่
เว้าง่ายง่ายถ้าดวงบ่แข็ง
มันเป็นทางสามแพร่ง
ผู้ธาตุบ่แข็งเนาะ
ค่ะ
แต่ดวงบ่แข็งก็
ถ้าเข้ากันแล้วก็คืออยู่ดีมีแรงมั่งมี
ค่ะ
อยู่ดีมีแฮง
สีสุข
ค่ะ
ค่ะ
เพิ่นก็สิมาเยี่ยมยามถามข่าวเฮาซั่นล่ะ
ค่ะ
ค่ะค่ะ
บายแล้วก็มีแฮงดอก
อื
ไปไผไปมัน
ม
เพิ่นก็มาดีอยู่
ค่ะ
เออเพิ่นก็มาดี
เนาะ
ค่ะ
แล่นไปฮอดโค้งผ่านโค้งก็ยังกลับมาก็ยังว่าโอ้ยสิแล่นหนีเฮ็ดหยังสิเมื่อเฮ็ดหยังเขาว่า
ไปเถอะ
ค่ะ
ค่ะ
ว่าจั่งซี้นะ
ค่ะ
สงสัยว่าเพิ่นจะเอาเลขมาให้ก็บ่จัก
อื
ก็บ่แน่เนาะ
เนาะ
มค่ะ
พ่อเนาะ
อืม
แต่ว่าให้พ่อตีเป็นตัวเลขสิตีเป็นตัวใด
เป็นเลขตองเลยแหละ
ตัวใดพ่อ
ห้าห้า
ห้าห้าห้า
ห้าห้า
สามตัวหรือสอง
แม่น
ตอง ตองห้า
สองสองตัวนี่ล่ะ
สองตัว ห้าห้าห้า
แม่น
ห้าห้า
ห้าห้า
อืม ค่ะ
เพราะว่าเพิ่นได้เอามือเนาะ
เป็นเลขเบิ้ลเนาะคุณพ่อเนาะ
อันนี้เอามือมาบายบายหำเฮา
ค่ะ
มาบายหำนี่มัน
หำหำก็หาเนาะ
ห้าห้า
สิเป็นเลขลางเลยนี่
ค่ะ หรือว่า
เป็นเลขลางอีกต่างหาก
หรือว่าพ่อนี่อยากเอาสามตัวก็เอาศูนย์เข้าก็ได้เนาะคนเป็นผี
เอาศูนย์เข้าก็ได้
ค่ะ
ค่ะ
คันสามตัว
ศูนย์ห้าห้าจั่งซี้ได้บ่พ่อ
อาจจะเป็นสองห้าห้าสอง
สองห้าห้าสอง
สองห้า
สองห้าห้าสองห้าหนึ่งหนึ่งห้า
อืม
ค่ะ
ห้าห้าหนึ่งหนึ่งห้าห้า
ห้าห้าหนึ่ง
ห้าสองสองห้า
ห้าห้าหนึ่ง
ห้า
แม่น
ห้าห้าหนึ่ง
ก็มันสิเป็นหว่า
ค่ะ
แต่ว่าใครหามันก็สองสองหน่วยเด้
ค่ะค่ะ
ค่ะ
คนก็เป็นหนึ่ง
ค่ะ เป็นห้า
หนึ่งสองสองหนึ่งสองห้าห้าสอง
หนึ่งสองสองหนึ่งนำบ่คุณพ่อ
เออบาดนี้ออกจากหันก็คือห้าห้า
ค่ะ
หนึ่งห้าห้าหรือห้าหนึ่งหนึ่ง
ค่ะ
ไปจังซี่นะ
ค่ะ
หนึ่งห้าห้าหรือว่าห้าหนึ่งหนึ่งหมุน
ก็แล้วแต่สิว่าแต่ละสิคิดเอาเด้อ
ค่ะ
เอาในนี่ล่ะเนาะคุณพ่อ
เออมัน
ค่ะ
เนาะ
อยู่ในหันล่ะ
ค่ะ
บาดนี้คุณพ่อนี่อายุเท่าใดคุณพ่อ
หกสิบเจ็ดเนี่ย
หกสิบเจ็ดปีเนาะค่ะเนาะ
อืม หกสิบเจ็ด
หกสิบ
โอ้ยบ่แม่นเด้เจ็ดสิบหก
โอ้ เจ็ดสิบหก
เจ็ดห้าเจ็ดหก
ค่ะ
เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบห้า
เจ็ดห้าเจ็ดหก
ย่างเข้าเจ็ดหก
อืม
เจ็ดสิบห้า ย่างเจ็ดสิบหกเนาะคุณพ่อเนาะ
อืม
อืม ค่ะ
เรื่องราวความฝันของพ่อมีหยังเพิ่มเติมบ่ค่ะ
มีมีซ้ำนี่ล่ะได้ซ้ำนี่
ค่ะก็ขอบคุณแนวทางความฝันแนวทางตัวเลขที่ให้ผู้ชมทางบ้านเฮาเอาไปเป็นแนวทางเนาะพ่อเนาะ
อืม เอออ่า
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
มาสรุปตัวเลขของพันลงวิทย์เนาะค่ะ เลขเพิ่นห้าห้าสองห้าค่ะ ห้าห้าหนึ่งค่ะ หนึ่งสองสองหนึ่งค่ะ เจ็ดห้าเจ็ดหกอายุของเพิ่นเนาะค่ะ อายุของคุณพ่อพานลงฤทธิ์ค่ะ เจ็ดสิบห้าย่างเข้าเจ็ดสิบหกปีค่ะ เพิ่นฝันว่า มีผีค่ะ มีผีมาหาคุณพ่อเนาะค่ะ มาขอบายหำเพิ่นค่ะ คุณพ่อเพิ่นก็ได้แล่นหนีค่ะ แล่นหนีลบมาก็ยังคือเก่าค่ะ คุณพ่อได้ตีเป็นตัวเลขห้าห้าสองห้าห้าห้าหนึ่งค่ะ หนึ่งสอง สองหนึ่งค่ะ อายุของคุณพ่อ เจ็ดสิบห้าย่างเขาเจ็ดสิบหกปีเนาะค่ะ อายุของคุณพ่อผ่านโลงฤทธิ์ค่ะ วันที่หนึ่งมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อย่าลืมกดติดตามป้าบนคนอีสานกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าบนคนอีสานนำนี้เด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้ป้าบนคนอีสานกามีเพียงเท่านี้คลิปหน้าพบกันใหม่โชคๆหมานๆร่ำร่ำรวยๆเฮ่งเฮ่งปังปังๆกับตัวเลขของคุณพ่อผ่านเลี้ยวโล่งวิทย์เนาะค่ะ สวัสดีค่ะ